แต่ว่าคอตจากพรุ่งนี้ไปเป็นของอผู้ปกครองระดับเข้มขน้นคือไปต่อได้เลยห้าวันที่อสมมาตาที่ปทุมชัยไปที่นั่นก็ได้มาต่อที่นี่ต่อที่นี่ก็ได้ไปที่นั่นห้าวันมาต่อที่นี่ห้าวันก็อันนี้คือความหมายของการภาวนานะมาก็อยากจะทําในจุดนี้แล้วตอนหลังมาก็ทําเรื่องนี้เข้มข้นขึ้นนะ แล้วเ็าเป็นกคนดูแลจัดการในเรื่องนี้ดังนั้นวันๆที่มาอยู่ที่วัดเนี่ยงานก็จะหนักกว่าถ้ามาที่นี่มอามามาได้พักนะงานได้พักที่นั่นงานหนักก็เพราะว่ามันกาลังก่อสร้างพอคิดถึงว่าทางอาสมศิ์ของเราจะขึ้นไปินพิจิกาควรจะไม่มีที่อยู่ไม่มีที่พักก็รีบสร้างศาลาเพื่อที่จะตันะ้งรอบวิสลาหลังมันเดิมมันเล็กๆคื ก็เลยจะทําให้มันโตขึ้นมาเพิ่งย้ายจากที่ทาแสงเทียนไปทาที่นั่นมาสองสามปีนี้เองก็หลายอย่างเพราะอยู่บนเขาน้ําก็เอาขึ้นไปยากไฟเราขึ้นไปยากวัสดุเราขึ้นไปยากก็พยายามก็เลยเป็นงานหนักนี่ยะเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้จึงอยากจะให้เราได้ศึกษาไว้เพื่อการทําใจให้ปกติได้ในทุกสถานการณ์เพราะสถานการณ์ที่จะทําให้จิตของเราเปลี่ยนแปลง ในทางที่ไม่สบายเนี่ยมีได้ตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างเราเนี่ยเต็มไปด,ด้วยคนมีสติหรือคนขาดสติคนขาสดสติทังนั้นใช่ไหมเพราะสติขาดแล้วสิ่งที่มากระทบเราก็คือภาวะสุขติหรือทุกติทุกติแล้วประเภททุกติมีกี่ประเภทมีสี่ประเภทใช่ไหมประเภทหนึ่งประเภทพูดกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเรืลล่องประเภทเดรัจฉาน พระที่สองใช้แต่อำนาจดตัวเองข่มขู่พู้ด้อยกว่าพวกอสูรและสุรกายเระเภทที่สามเอาแต่ได้เงินเดือนออกมานีนฉันจะเอาหมดนะแล้วก็อะไรที่ฉันได้เป็นดีว่างั้นเถอะถ้าหากว่าเสียรู้สึกเสียนิดหน่อยไม่ยอมพวกเปล่งแล้วประเภทอารมณ์เสียบ่อยๆมีอะไรก็ อารมณ์ขึ้นทันทีมีอะไรก็อารมณ์ขึ้นทันทีพวกสัญลักษณอยู่ใกล้ๆตัวเรานั่นเองมีไหมที่บ้านตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ต้องไปหาอยากแล้นะเจ้าอารมณ์ก็เข้าหาอยากเหลือเกินพูดอาจจะพูดแตละทีต้องหาจังหวะพูดรื í, s. <S s. <S อพูดผิดจังหวะก็โดนด่าโดนอะไรอารมณ์เสียทันทีเลยเนะเพราะไฟในรถมันพร้อมจะดิบพุ่มทันทีนะผิดจังหวะนะอันนี้น่ากลัวอบายภูมิแบบนี้ไม่ต้องไปรอว่าตายแล้วไปเจอใช่ไหม เออโดนทุกวันนี่เราก็แย่อยู่แล้วนะี <c> ่ <oughs> นี่ก็เรียกว่าคนขาดสติพความที่จยไยวยาอับยภบุิได้ตลอดวเวลาเพราะฉะนั้นถามว่านรกมีจริงไหมแล้วไอ้คนที่ไปเจอแบบนี้มีจริงไหมมันก็ร้อยทั้งร้อยพันปเซินนะนะทีที่ว่าที่รพระปัสสาดะบัตไม่กนรกเพราะท่านเห็นเหล่านี้ชัดแล้วท่านเชื่อใช่ไหมแต่คนที่ไม่ใช่ประสดาดะบัตเชื่อบางไม่เชื่อบางน,นรกไม่จริงอาจจะเปน็นนิทานหลอกเด็กก็ได้ตรง,งนี้ ก็เลยไม่เชื่อก็เลยก็ทํานารกกับเขาขึ้นมาก็ไม่ต้องไปดูไฟเหล่านี้ถ้ามันไม่ดับซะก่อนที่จะเราจะสิ้นลมนะมันก็จะไหม้เราต่อในในชีวิตต่อไปแหละแต่ถ้าเรารู้ว่าเออเราเป็นคนโกรธคนโมโหคนพูดไม่รู้เรื่องอดึงดันมีวำนานที่ติเอาชนะข้าคานเราเคยมีมาทั้งนั้นความโกรกค,ความอยากได้เกินขอบเขตแล้วก็มีมาความมีใช้อํานาจความได้เปรียบของตัวเองไป ผม,ผมไปคู่คามไปเอาเปรียบคนอื่นแล้วก็มีมาทั้งนั้นความเป็นเดรัจฉานเปรียดสุรกายสันนิษนนมีในคนทุกคนนะี่ประการสําคัญว่าเราจะได้เปลี่ยนได้ไหมถ้าเราไม่ภาวนานี่มันเปลี่ยนยากนะนะถ้าศีลธรรมในระดับธรรมดาเนนะี่ยเปลี่ยนได้น้อยมากแต่ถ้าเราภาวนานมันเปลี่ยนได้เดยอะเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะตั้งแต่พระสดาบัลขึ้นไปเนะี่ยเปลี่ยนได้หมดเลยอาจจะถ้าต่ำกว่าพระสดาบาัลัก็เปลี่ยนได้เป็นบางตัว ที่มันเบาก็เปลี่ยนได้แต่ตึตึๆหนักๆก็เปลี่ยนไม่ได้นะแต่ว่าพระโสดาบันก็ยังไม่พ้นทุกนะก็ยังมีโลมีกดมีหลงอยู่เพียงแต่ว่าหนึ่งพระโสดาบันเป็นไงละอะไรได้ความถือเนื้อถือตัวพระโสดาบันละได้เขาจะว่าเขาดูถูกเหยียดหยามเ็าทาใจได้ไม่กดไม่เขียนไม่เชิดไม่ขุนได้ง่ายนี่พระโสดาบันมีข้อนี้อันที่สอง ไม่สงสัยในเรื่องของนรกสวรรค์พระรัตนตรยัยมีผู้ดิเจ้า,าหรือจิตวิญญาณตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายนี้ไม่สงสัยเพราะวันนี้เห็นชัดเลยว่าต้องมีแน่นอนนี่พัสดุบ้ันต้องมีนี้อันที่สามไม่ยึดติดในสิน่งที่ความดีที่ตัวเองทําไปแล้วเออฉันทําความดีมาเยอะเนี่ยแค่นี้ให้ฉันมาได้เหรอฉันช่วยคุณมาเยอะแค่นี้ช่วยฉันไม่ได้ ที่แสดงว่ายังติดในสิ่งที่ดีอยู่ใช่ไหมฉันเลี้ยงแกมาเยอะให้สุบัติก็เยอะแล้วทําแค่นี้ไม่ได้เลยเกิดขุนมัวขึ้นมาอันนี้ก็เรียกว่าพระโสดาบันยังไม่ใช่อย่างนี้พระโสดาบันเออมีหน้าที่ทําดีก็ทําไปเขาจะดีกับเราหรือไม่ดีไปเรื่องอื่เ็เรื่องของเขาแต่เราได้ทําดีกับเขาก็ก็หมดหน้าที่แล้วเลี้ยงลูกมาดีที่สุดนะแต่ลูกจะดีกับเราเป็นเราเป็นเรื่องของลูกไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทวงบุญคุณกับใครนี่พระโสดาบันไม่มีในสิ่งนี้ แต่ถ้าเรามีสิ่งนี้อยู่ก็ความเป็นโสดาบันยังไม่สมบูรณ์นะเพราะฉะนั้นที่แบ่งพระโสดาบันเป็นสามประเภทเนี่ยคนไหนสมบูรณ์ข้อที่หนึ่งไม่ถือเนื้อถือตัวเลยเป็นเอกับพีชีคนไหนยังสงสัยอยู่คือส่วนใหญ่หายสงสัยแต่บางอย่างยังมีอยู่ยังเป็นโสดาบันประเภทกูหลังกูหลาแล้วอันที่สามพระโสดาบันยึยังยึดดีถือดีอยู่บ้างในบางยึดดีในความดีที่ทามาบ้าง เขาว่าอะไรแรงๆก็กระทบ้อุกหมอุตสาหําดีไม่ต้องเยอะเข้าวัดถือศีลฟังธรรมแต่ที่แท้นิสัยไม่เอาไหนเลยปากมือถือสาบปากเตอศีลกระทบข้างในตึงเลยใช่ไหมเราทำมาคุณอยู่ข้างในคุณมึงว่ากูได้กูทดีแต่ก็ไม่แสดงออกนี่เป็นพระโสดาบันประเภทที่สามประเภทที่ามโดยสัตว์ขัดขู่พวเราคิดไปอีกจตตลกวรดอจ่าดับใจตรงได้ เอาความคิดเดนั้นไปคิดอีกถึเจ็ดครั้งถึงจะดับลงได้เขาได้สัตตะขัดจุประมะยังคิดยังภูมิแก่อยู่ในสิ่งที่เขาว่ามาแต่ถ้าพระสุรบัญชันหนึ่งนี่สองข้อนี้ไม่มีไม่สงสัยแล้วก็ไม่ติดยึดในความดีเรียกว่าเ e อกพีชีแล้วห ul ลังกลัสสัตตะขัดุปรมะนั่นเราจะเห็นว่าในพุทธศาสนาเราเต็มไปด้วยเหตุผลหลักการที่ชัดเจนมากเลยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ลึกลับซับซ้อนอะไรแต่เนื่องจากว่าเรายังไม่มีประสบก,การณ์เรายังศึกษาเรื่องนี้อย่างน้อยไปในเรื่องของกรรภาวนาก็จึงอยากสนับสนุนให้ววาเราเนต้องรีบทํและเพราะอะไรอีกหลายอย่างในพุทธศาสนาที่เราไม่รู้เลยเยอะแยะเลยต้องรีบทาต้องรีบศึกษานะดังนั้นในวันนี้เป็นวันสําคัญทางประเพีอาจจะไม่ใช่วันสําคัญของพุทธศาสนา เป็นสัมวันสัญคนทางลัทธิประเพณีของไทยเป็นพุทธประเพณีคนไทยนับถือพุทธประเพณีนะยังไม่ได้นับถือพุทธาศาสนาะแต่คนไทยที่นับถือพุทธาศาสนาจริงๆยังไม่ถึงสิเปอร์เซตอีก8ปดสิบซยังเป็นพุทธประเพณีอยู่คือทาตามประเพณีพุทธแต่ว่ายังไม่เป็นพุทธแท้คือยังไม่ถ้าคนไหนเริ่มปฏิบัติภาวนาแล้วทาใจได้น,นั่นแหละเริ <c> ่ม <oughs> เป็นพุทธแท้ละถ้า <c oughs> ยังทําใจไม่ได้ในสิ่งที่มากระทบยังไปตามกระแส ของความร่วงความโกดความหลงอยู่เขื่อนยังไม่สูงพอยังไม่ถึงยี่ห้าเปอร์เซ็นอาจจะเขื่อนท้องไร่ท้องนาเขื่อนห้วยเขื่อนฟ้าเขื่อนอะไรไปอย่างเงี้ยนะแต่ยังไม่ได้เขื่อนที่สามารถจะัดกันแม่น้ําได้ทั้งแม่นะยังไม่สูงพอถ้ายี่สิบห้าไม่ขึ้นไปได้เขื่อนใหญ่พอทุกคนนะ,ะไม่อจะพูดถึงรนะ้อยเมตรอ่ะดังนั้นก็พอได้อยู่ได้กินระดับหนึ่งแต่ว่าถึงหน้าแรงมาน้ําแห้งคอไม่มีน้ําใช้แต่พอสดดบันยี่บห้าเมตรนี่หน้าแรง,งมา,า,งมาก็ยังมีน้ําใชา้นะ หมายความว่านาแรงของใจคือมันเกิดตอนไหนคนเราก็มีสามฤดูการนะฤดูฝนฤดูแรงและฤดูหนาวฤดูฝนนี่ก็คือกระแสหนึ่งความพอใจคือราคะชุ่มโชคลนฤดูแรงคือตอนที่เราเสียอกเสียใจจตใจเหี่ยวแห้งจตใจขุ่มโมจิตใจสมองจตใจหมุนไหมขณะนั้นฤดูแรงและถมตนมทุกแล้วในช่วงไหนที่เรา มีความหลงในทางที่ผิดหลงเสพหลงสนุกหมุกม,มุนในสิ่งที่สิ่งเสียติดโมเมาทั้งหลายอันนี้เป็นฤดูการของโมหะกบิสาฤดูการในฤดูการภายนอกเนี่ยมันช่วงละสามเดือนสี่เดือนครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ฤดูการภายในอาการของจิตสามลักษณะเนี่ยมันเลือกมันเกิดทุกเวลานั่นฤดูการทางจิตเกิดได้ทุกเวลาแต่ฤดูการทางภายนอกนั้ สามเดือนสี่เดือนครั้งจะเห็นว่าฤดูกาลนี้น่ากลัวมันเปลี่ยนตลอดเวลาใช่ไหมบางดี๋ยว่าบาังวันะบางชง่วงมวลาไม่ไมกกรู้กี่ฤดูผ่านไปนะ,ะเดี๋ยวพอใจเดี๋ยวไม่พอใจเดี๋ยวเพลินเดี๋ยวสนุกเดี๋ยวหลงเดี๋ยวอะไรกันในช่วงวินาทีมันเปลี่ยนไปถึงสามฤดูกาลได้เลยดังนั้นเราจึงประมาทไม่ได้ถ้าเราไม่ภาวนาะเราไม่เท่าทันในสภาวะจิตเนี่ยเรามีความสุขน้อยมาก แต่ถ้าเราไม่เจริญภาวนาทำใจอยู่เป็นประจำาจขั้นต่งสูปถึงสูงสุดเราจะเป็นมนุษย์ที่มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆและทำประโยชน์ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นหลวงพวธธ่อพุทธทาสท่านกล้าประกันว่าในโลกนี้ถ้ามีผู้สดมบต์ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้นบอกโลกนี้เย็นลงเยอะเลยวนะ่าไงหมายความคนที่ทำใจได้มีเยอะขึ้นยาวแต่โลกในประเทศี้ก็แล้วกันนะประเทศไทยเนะี่ยคนที่ทำใจได้มีเยอะขึ้นเรนะือยั ทำใจได้แล้วแต่ว่าสักกี่เรื่องเนาะเรื่องลูกไปทําผิดทําชั่วเนี่ยอาจจะทําใจได้แต่เรื่องสามีไปทําผิดทําชั่วนอ,อกใจนี่ทำใจยากหน่อยอะไรแบบนี้เรื่อง, <laughs> งเสียเงยินสามแสนห้าแสนสามหมื่นห้าหมื่นนี่พอทําใจได้เสียสามล้านห้าล้านนี่อาจจะทําใจไม่ได้ตรงเนี้ยมันก็อยู่ระดับของการสูญเสียเหมือนกันว่าในระดับไหนทําใจได้แต่ทําได้ทําใจได้ทุกระดับนี่อันนี้คือเรียกว่าเป็นขึ้นไปตั้งแต่ ระสบการณ์เป็นพระรหัสในทีเดียวนะดังนั้นในช่วงเช้านี้เราเริ่มต้นด้วยการภาวนามัจยาปัญญาแล้วก็มาเป็นสินตามมัยาปัญญาแล้วเป็นสุดตามมยาปัญญาในช่วงท้ายแล้วรายการวันนี้หลังจากมีไปเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งเป็นช่วงของอาหารเช้าแล้วก็จากแปดโมงครึ่งไปถึงสิบเอ็ดโมงเป็นช่วง การภาวนาร่วมกันแล้วก็สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเราจะอาบารุ่มกันเสร็จธุระทานอาหารอะไรเรียบร้อยแล้วไปที่เราประมาณบ่ายบ่ายโมงเราภาวนาไปถึงประมาณสักเท่าไหร่ดีสามโมงหรือสี่โมงสี่โมงนะถึงสี่โมงช่วงนั่งสักสองชั่วโมงเดินได้สองเอเดินสองชั่วโมงก็บ่นละ และสี่โมงทุกหกโมงเราก็มานั่งเสวนากันว่าวันเดียวที่วันี้ใครทําใจอะไรได้บ้างเขามานั่งคุยกันโดยเฉพาะผู้ที่ผ่านการฝึกฝน,นมาแล้วนะกรอยากให้เชิดเข้าร่วมวันเดียวที่นีทุกคนแล้วจากหกโมงไปก็มาเขาเด็นทางต่อไปที่ที่ลานธรรมของที่วนทิพยนะใกล้ๆกับวนทนิพยเขาก็มีรายการร้อยปีฉลองร้อยปีครบร้อยปีของสังฆราชเขาไปจัดก,กิจกรรมที่นั่นแล้วก็ กิจกรรมแรกที่เขาทำนั้นเราคุณกอบอรามาตย์คุณ,ค,ณคุณโจนเชนไดคุณอะไรสามสี่คนเนี่ยเขาจะอภิปรายเสยวนากันก่อนแลังจบรายการนั้นก็จะเป็นการคำว่าสวดมนต์จากพราเราเพราะเราำว่าสวดมนต์เสร็จก็ฟังบรรยายทมแน,นมะนํากรรมฐานอาจจะไปถึงสองสามทุ่มานารย์นะตอนเย็นอาจจะถึงก็งงพวกเราก็อาจจะไปเป็นยังไงค่อาสานค่อยเป็นถางเครื่อง <laughs> เราไปร่วมกิจกรรมฉลองงาน้อยปีของสังฆราชนงนะ <c oughs> เดี๋ยวภาษายาบๆเครื่องไม่ใช่อย่างนั้นะหลวงพ่อไม่ใช่ทักร้องเสียงดีอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราคอนโัทนาสาธุในความตั้งใจของพวกเราทั้งหลายในการที่เราได้เจริญภาวนารักษาศีลแบบนี้เรก็ส่วนส่วนอุทิ์ส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ด้วยการสวดแล้วก็เอาหนังสือแจกกันอีกรอบหนึ <ay> ่งนะหนังสือแจกต่อไปข้างหลังหน้า19บเก้านะสวดอุทิศกุศลหน้า19เมาจะขึ้นบทนะ อันธมยังสภะปฏิธานาคาทายโคนะาเสบุญญาสิธานิกาตาสายานิกาทาริเมเตสนญาภาคิโนตุชาตานันดาพมานกาลัาตังลายไม่มี สุดไม่มีประมาณย่อมมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยติยาคุณาวันตาจไม่หังมาตาปิตาทโย ชาตะเวริโนะคือชาเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใครและมีคุณคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นตนก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลาง หรือเป็นคู่เอ็นกันก็ดีสตาทิทันติโลกาสมิงเตภูมะจะตุโยนิกาปันเจกาจะตุโอการาสังสารันตาภาวะภเวสาสตังลายตังอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันห้าขันมีขันขันเดียวมีขันสี่ขันตามลางท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยพพใหญ่ก็ดียาตรเยปธฏิหารนํานอนุโมทันตุเตสายามัม จิมังนัประชานันติเทวาเทสังนิเวทะยุมสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดอย่างไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้อินนาณคุญญาณอนุโมทนาเหตุนาสาเพสัตาสาธาหุนตุเวราสุขาชีวิโน เกมาป่าท่านจาปาคนตูเตสาสสิสตังสุภาก็ทีได้อนุโมทนาส่วนบุญทีครับพระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ท้งหลายท้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขภุกเมื่องจงถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดต่อไปก็กล่าวคำที่สุสุศลเพราะช่วเช้านี้อาหารเช้ามื้อนี้เราจะอุทิศสุสุศลให้กับบรรพุรุษของเราที่มารอแล้วใช่ไหมที่พูดเมื่อกี้แต่เราจะ ไม่ได้เตรียมมาแต่เราได้เสื้อหารเป็นชุดจากอาจากรนพบบที่เตรียมไว้ข้างล่างเดี๋ยวเราไปถวายตรงนั้นส่วนที่ใครจะมาถวายเท่าไหร่นั่นตอนป่าไอ้ตอนก่อนเพลงเราจะถวายพรเท่าป่าใช่ไหมก็เป็นรูกศิลป์ทุกตัวตรงนั้นพะนี้เชื่อไว้ก่อนก็แล้วกันเราไปจ่ายกัตรงนั้นเราจะเมื่อกี้เนาะเราปฏิบัติจากแปดโมงครึ่งไปถึงสิบโมงจากสิบโมงไปถึงเพลนี้เราจะทําพิธีถวายพระป่า แล้วก็ถวายปัจจัยไป่ทำที่เราบริโภคไปก่อนตรงนั้นพร้อมกันเลยตอนนี้เราทํำที่ถวายพี่หนังสือใบหน้าเท่าไหร่จําได้ไหมกล่องเขาถวายหน้าสองร้อยเท่าไหร่สองร้อยเก้าใช่ไหมสองร้อยแปดหรือสองร้อยเก้านะถวายสังฆทานสองร้อยเก้าตั้งมงมสังเกตพร้อมกันเพราะว่าคขาถวายพร้อมกันแต่ว่าหนังสือนี้ตรงกับหนังสือใบแสงเทียนหรือเปล่านะ่ยสองร้อยแปดสองร้อยเก้าตอนถวาย Sống rất cao này. à, và phong cảnh nát mùa ไปอยู S <S <preach science> ่และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอสิ้นกาละนานเธอสาธุถือว่าเราได้ใส่บาตรในเรืช้านี้เดี๋ยวพระก็ลงไปแลบวปกเก์ข้างล่างใช่ไหมข้างบนหรือข้างล่างตรงนี้ตรงนี้ะเสร็จแล้วเราก็ที่เหลือจากพระรับแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราจะรับเหมือนกันเราได้รับก็บรรพบุรุษเราได้รับนั่นเองนะ เราได้ทานบรรพุลุดเราได้ทานเพราะบรรพุุงเราาก็มาเกิดในตัวเรานี่เองถ้าเราทานให้สบายบรรพุลุธของเราก็สบายเพราะนั้นจะรับครท่หลังรับตอนนี้เลยรับเลยเนาะรับพรเยถาวาริวหฮาปุรากริปุเรนติสากการัง หววน้ำดีเต็มย่อมอย่างสมุสาคอนให้บริบุ์ได้ฉันใดเกวะเมวะอิโตทินังเปทานังอุปากาปฏิ่านทีิทาธาหนูทิให้แล้วในวันนี้ยอมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ทีละโลกนี้ไปแล้วได้สันนาน อิชิตังปาติตังดุมหังอ,อ่อยกับลลที่ท่านราาถนาแล้วตั้งใจแล้วจิตวเมวาสมิชันดูจงสำเร็จโดยชาวพราปุเรนดูสังกปาขอความดำรีทงพวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยาทา เหมือนพระจันท์นในวันเพ็ญมานิโชติระโสยทาเงินแก้วมณียนสว่างสวายควรยินดีจับพิติโยวิวัจชันตูความจันไรทั้งปวงจงบำราดไปสพพโรโควินาสตุโรคทงปวงของท่านจงหาย มาเดมพวัตวันตารายโยอันทรายามีแก่ท่านสุขีทีขายุโกภวาท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปัจายิโนจามตาโรธรรมวัฒนันติอายุวันโนสุขังภรัง อ่อนสีประการคืออายุวันนาสุขภาระย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหวกราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้เปน็นนิอาฆาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะมีเปตานามเมื่อบุคคลได้มาระลึกถึงคุณอุปการะ ท่านได้รทำแล้วแก่ตนในการก่อนว่าผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เราผู้นี้ได้อมกิจนี้ของเราผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรของเราดังนี้ถ้าขีนางทัชชาปุเพกาตะมนุสรางก็ควรให้ทักสินานุปาทาน ที่ลาโลกนี้ไปแล้นนาฮยรุนังวาโสโกวายาวันยาปริเทวนาการรกก็ดีฝ่าเศร้าโศกก็ดีหรือความร่ำไรรำพันอย่างอื่นก็ดีหมู่คนไม่ควรทำทีเดียวนาตังเปตานะมาทายา พราะการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้วเอวังติทันติยาตโยญาทั้งหลายยอมตั้งอยู่อย่างนั้นอายันชาโคทกินาทินาก็ทักสินานุปาทานี้แล อันท่านได้ให้แล้วสังคมอิสุปฏิทิตาปฏิสถานาไว้ดีแล้วในสกองขอ้ามอิทายาสาธานาโอุปกปฏิย่อมสำเร็จประโยชน์กเกือ้อกูลแก่ผู้ที่ลาโลกนี้ไปแล้วนั้นตลอดกาลนั้น โสยาติธมโมชาัานิทัสิโตญาตินันห้ปรากฏแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ทีลาโลกนี้ไปแล้วเตาณุชาจักตาอุราลาและบูชาอย่างยิ่ง อันไดแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ที่ลาโลกนี้ไปแลนะนันรันจาปิคูนามานุปทินนามตามลำแห่งภิกษุทั้งหลายชื่อว่าทานได้ชมให้แล้วด้วยดุมเหฮีปุญญงปิสูตังอนาปัตันตี อุ่ไม่น้อยท่านได้ขวัญขวายแล้วดังนี้พรวัดดูสัพพมังคาร์งามงคลจงมีแค่ท่านราคันดุสสาเทวตาขอเรา <c oughs> ทัางพ <c oughs> วงจงรักษาท่นานสัพพุทธานุภาเวนะ โดยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสาปธรรมอนุภาเวนาโดยอนุภาพแห่งพระธรรมสาปสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาพแห่งพระสงฆ์สาธสทีพภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายโยมมีแก่ท่านทุกเมื่อถือ ตอนนี้ถือว่าเราได้ถวายพยาธรรมกับพระสมแล้วแล้วก็ได้ทําขันข้าวขันสาลากขันอะไรเนี่ยวถวายกับพระสมแล้วในนามของการจัดวิธีถวายอาหารช่วงเช้านะแล้วก็ถักเรบประทานอาหารในนี้ด้วยาทานข้างนอกก็ไดถวายบุญถวายบุญดีบุญนี้ใช่ไหมตักเรามาทานที่นี่เอาประเกียดที่ดีนะ มัเดียวกัรับออกไป็น้ับกัขชินคือเราเขนที่นีเลย,เลยอาก็ย,ยกมาเลยครับเก็บคือสี